สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 นะครับ นะ EP นี้นี่เรามาจัดคันโปรโมชั่นจากค่าย Daiwa อีกแล้วนะครับกับเจ้า Daiwa R'NESSA นะครับตัวนี้นี่ top hit มากเลยนะครับตอนเข้าไทยมาแรกๆนี่ราคานี่โดดไป 2,000 กว่าๆนะครับ 2,500 มั้งครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับตอนนั้นเคยเอามาขายอยู่ล็อตหนึ่งแป๊บเดียวหมดนะครับแล้วก็หายไปเลยนะล็อตนี้ผมได้มาอีกล็อตหนึ่งนะครับก็เลยว่าจะมาจัดโปรโมชั่นนะหน่อยนะครับจัดโปรโมชั่นสิ้นเดือนสักหน่อยนะครับกับ Daiwa R'NESSA นะครับตัวนี้เป็น blank กราไฟต์นะครับจะเป็น blank วงนะครับนี่เดี๋ยวถ่าย blank ให้ดูนิดนึงนะเห็นไหมครับมันจะเป็นวงๆนะครับทางบริษัท Daiwa เขา แจ้งมาว่าเพื่อทำให้เราส่งเหยื่อได้ไกลขึ้นนะครับเหมือนเพิ่มแรงสปริงตัวกับแรงงัดนะครับ นะเข้ามาทั้ง spin ทั้ง bait นะครับตัวนี้ได้เซ็ตไกด์ฟูจิทั้งเซ็ตเลยนะครับ นะ ก็จะเป็นโทนสีฟ้านะครับโทนสีน้ำเงินตัดสีดำนะครับสวยๆนะครับ รีซีทแต่งนะครับรีซีทแต่งจากค่าย Daiwa นะครับตัดแหวนสีน้ำเงินมานะครับคันน้ำหนักเบามากนะครับตัวนี้คันน้ำหนักเบามากจริงๆนะครับ แล้วก็ได้เซ็ตไกด์ฟูจินะครับ นะตัวนี้เข้ามา weight เดียวนะครับ87นะครับเข้ามา weight เดียวนะครับ87แต่ว่ามาทั้ง spin ทั้ง bait นะครับ ก็ตีเหยื่อหนักสุดอยู่ที่21กรัมแต่ตัวนี้ครับส่วนมากลูกค้าก็จะเป็นงานรวมๆครับตกช่อนตกกระพงตกเก๋านะครับงานรวมๆเหยื่อเริ่มต้นผมแนะนำจากสัก 3.5 ขึ้นไปแล้วกันนะครับแนะนำเริ่มต้น 3.5 กรัมนะครับ นะจนถึง21กรัม ก็อาจจะตีเป็นพวกปลาบ้าง2ท่อนตัวใหญ่ก็ยังพอตีได้นะครับเผื่อใครเข้าบ่อกระพงนะครับ ถ้าตีแอร์ออกล้อโตก็ตีสบายเลยครับตัวนี้นะครับกำลังมาแรงมากนะกับเจ้า Daiwa R'NESSA นะครับล็อตแรกอยู่ที่ 2,500 นะครับแต่ตัวเนี้ยพอดีทางแอดมินเขาขอให้ช่วยจัดโปรโมชั่นหน่อยนะครับช่วยจัดโปรสิ้นเดือนหน่อย นะผมคิดไป 1,690 บาทแล้วกันนะครับ 1,690 บาทบอกได้เลยนะครับว่าตัวนี้นี่คือเจ็บนะครับขาดทุนอีกแล้วนะครับแต่ว่าต้องจัดให้แต่ผมให้แค่ bait 10 คัน spin 10 คันนะครับนะให้แค่ bait 10 คัน spin 10 คันนะครับกับคัน Daiwa R'NESSA นะครับ 1,690 บาท อ้าวมาเดี๋ยวเราต้องลองความเหนียวกันนิดนึง <coughs> ว่าเป็นยังไงนะครับ
งัดก็ต้องมานะจ๊ะ เป็นแบบสวมนะคะสุดเท่านี้นะ นี่อันนี้
นี
Daiwa เขาผลิตมาแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะคะพอดีแน่นพอแล้วไม่ต้องรีบอัด
่
ไกด์ฟูจิด้วยน้ำหนักเบานะคะเด้งดี ตบตูดนี่ หน้าเด้งเลยโอ้ดึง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 
เด้งเด้งดึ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 งเลยครับ
ตกกระพงกระสูบกระช่อนน่าจะมันเลยแหละคันนี้เหนียวไหมนะงัดมือเดียว
นี่ครับไหลลอยต่อ
นี่ต้องไปฝึกยกเวทท่านี้เลยเนี่ยอ้าวอีกรอบหนึ่ง
นึกว่าคันท่อนเดียวเลยนะเนี่ย
อ่ะ มันไม่มีใครงัดขนาดนี้นะแต่นี่หนูงัดให้ดูว่าเวลาเราล้างเหยื่อแล้วแบบจะช้อนปลาเนี่ยก็จะท่านี้กันนั่นแหละนะคะแหมสวยไหม
นี่ครับ
ราคาเท่าไหร่นะคะ ตอนนั้นอยู่
2,500 เราไม่ขาย
ตอนนั้นมันอยู่ 2,590 นี่สู้กับสตอมตอนนู้นได้เลยโอ้สวยดิ ข้อสำคัญคือ2ท่อนและก็ไกด์ฟูจิ
ก็ จัดให้แอดมินเขาหน่อยครับแอดมินเรียกร้อง
นี่แอด มินบอกอุ้ยพี่
อยากจัดโปร
อยากจัดโปรเหลือเกินspinning รีบนะคะเก็บได้เก็บนะแนะนำนะบอกก่อน ทีมแอดมินบอกเก็บได้เก็บนะคะใครจะไข่เก็บ2เก็บ3ก็รีบเก็บนะคะ พี่เขา ไม่ได้ใจดีบ่อยๆนะคะหลังๆเนี่ย
ใช่
พี่เขาไม่ได้ใจดี
ให้10 คันนะให้แค่10คันนะบอกไว้ก่อน
พี่เขาไม่ได้ใจดีจัดโป
ถ้าเกินจากนี้จะคิด 2,500 เหมือนเดิมนะครับ
รให้อย่างนี้บ่อยๆนะเพราะฉะนั้นแอดมินขอมาเราก็ต้องจัดให้สนองนี้กันหน่อยโอ้โหหลังดูดิเนี่ยนี่ไม่ได้มี ทำเครื่องสั่นไหมเนี่ยดูดิ
เนี่ยมือสั่นเลยครับเพราะว่าตัวนี้
โอ้โห
power lift ในการงัดมันเยอะจริงๆนะครับ
ใช่ ใครยังไม่เคยเจอคันดีๆอ่ะเราลองดูนะคะไอ้พวกคันที่มันเป็นแบบคันตันไอ้อย่างนั้นอ่ะ
ไอ้กึ่งไฟเบอร์ผสมถูกๆ
มันจะไม่มีอย่างนี้เลยนะพี่เนี่ย
เนี่ยมันจะไม่มีแรงงัดปลา
มันจะไม่มีแรงงัดเนี่ยเขาเรียกเซนเวลาปลามันกระตุกตึ๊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 กเนี่ยเราจะรู้เลย เจ็บเลยนะ เนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะลองดู หลายๆเกรดแล้วเราจะรู้นะคะ นี่เบาสะใจ ขออย่างเดียวเวลาลงเรือเนี่ยกรุณาอย่างหนึ่งที่จะบอกเลยนะคะกรุณาพกสวิงยาวๆกันด้วยนะคะ เจอเยอะมากเลยพวกยกเค้กชะโดไซส์11 โลเงี้ย อันตรายมากนะคะพี่เพราะเวลาเหยื่อมันเกิดหลุดขึ้นมา
มันจะ
มันจะ
เด่นมาโดนเรานะครับ
พุ่งมาหาเราเลยนะระวังนะคะมันอันตรายพกสวิงไปด้วยนะอย่ายกปลาด้วยคันเบ็ดนะคะถ้าไม่สุดจริงๆอย่ายกตรงยกขึ้นด้านข้างนะคะเวลามันแฉลบเกิดเหยื่อมันขาดหลุดกระเด็นเงี้ยเข้าเรานะคะพี่ มาไปสปริงก็สวยเบียดก็โดนนะคะ
โอเคก็วิธีการสั่งซื้อเหมือนเดิมนะครับรายละเอียดสินค้าผมจะฝากเอาไว้ให้ด้านล่างนะรบกวนลงไปอ่านเพิ่มเติมกันด้วยใครมาจาก YouTube นะครับ กดเข้าไปที่ลิงก์ Facebook Fanpage หทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 ด่วนนะครับไม่งั้นคุณจะอดนะครับผมให้แค่อย่างละ10คัน 1,690 บาท
รีบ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 
นะย้ำเลย 1,690 บาทฟูจิ full set นะครับค่าย Daiwa รีซีทแต่งนะ โอเค
รีซีทแต่งอย่างเท่ค่าส่ง EMS เนี่ยต่อครั้งนะคะ100
นะ
เดียวไม่ว่าคุณจะสั่งกี่คัน 3 คัน 4 คัน
จะ 3 คัน 5คันเอา100เดียวพอนะง่ายๆ
รีบจัดรีบจัดเดี๋ยวพี่เขาเปลี่ยนโปร
นะ ผมให้แค่10คันแค่นี้แหละ ครับสวัสดีครับ